เกิดอะไรขึ้นเตรียมผ่าตัดหัวใจดวงน้อยของน้องมิมิแวะมาขอกำลังใจทุกคนค่ะวันที่พวกเรารอคอยก็ใกล้จะมาถึงแล้วเรียนวันนี้ป๊าป๊าพยายามติดต่อโรงพยาบาลเพื่อขอดูผลเลือด
และ หลังแล้ว
ผลเลือดออกมาปรากฏว่าแข็งแรงดีสามารถผ่าตัดได้รู้ว่าผลเลือดเป็นไปตามคาดน้องมิมิก็ดีใจใหญ่แบ่งขนมกินกับเพื่อนเลยอยู่ดีๆเจ้าเด็กก็เศร้าขึ้นมาซะงั้นน่ะบอกเพื่อนว่ากลัวกลัวเพื่อนก็เลยขึ้นมานั่งปลอบปล่อยโฮออกมาเพราะว่าตื่นเต้นกับการผ่าตัดที่จะมาถึงกลับบ้านป๊าป๊าก็เลยมาแวะซื้ออุปกรณ์เตรียมตัวผ่าตัดแล้วทุกคนป๊าป๊ามาที่โรงพยาบาลสัตว์เพราะว่าคนที่จะผ่าน่ะคือจิกโกไม่ใช่มิมิอุปกรณ์เตรียมตัวผ่าตัดก็คือ
พอ และ มิมิ ก่อน ใช่ อุป
collar อันนี้ยังไงล่ะบอกว่าจะเอา
มิมิ
collar อันนี้ไปตกแต่งเพราะว่าพอใส่ออกมาจะได้รู้ว่าตัวไหนจิกโกแม้มิมิหมาม้าเลยแซวซะเลยว่าเป็นห่วงจิกโกมากเกินไปแล้วดูน้องมิมิกอดอกบอกมาม้าแบบนี้มาม้าไปไม่ถูกเลยมิมิบอกว่ามาม้าจิกโกคือดวงใจน้อยๆของมิมินะเห็นไหมดวงใจมันอยู่ตรงนี้ไงล่ะมาม้า
แม้ และ มิ เนี่ย โอเคตามนั้นเอาที่มิมิสบายใจเลย
แต่พูดไปมันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะทุกคนอีกสองวันจิกโกก็จะตาไม่แดงแล้วพรุ่งนี้จะต้องเริ่มอดอาหารแล้วเนี่ยไหวไหมจิกโกแล้วดูมิมิตกแต่ง
พรุ่ง แล้ว
collar ซะสวยงามเลยโกจะต้องสลบด้วยอ่ะทุกคนน่าสงสารมันเนอะเป็นไรนะจิกโกสู้ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้จากตกแต่งทำ
จิก ไม่ หลัง
collar ให้จิกโกเสร็จแล้วน้องมิมิก็รีบเปลี่ยนชุดไปเรียนว่ายน้ำต่อโอ้โหเด็กอะไรมีความรับผิดชอบสุดๆดูแลคนอื่นได้แถมยังไม่ลืมหน้าที่ตัวเองด้วย
โอ้